เอาไปแล้วคืนมา
ว่างว่างไงนะเสือกคือไว้ให้นั่งนี่
คือกระยานี่ตอน
ก็เจ้าต่อกันอยู่พี่น้อง
หมดแล้วหกพัน
ง้อเหลี่ยใหญ่ โอ้ยง้อแม่ตัวนี้เนาะ
มันมาน
แม่ม่านบ่
มันมันมัน
ม่านเนาะ
สงสัยมันมานอยู่ เอาเปลี่ยนมันไปเปลี่ยนเนาะ บ่รู้ มานเราเปลี่ยน
แม่บางไง
มันกินไม่ได้มันมาน สี่พันแล้ว
เท่าไหร่เศร้าสี่บ่ คือสาม
สามสิบเจ็ดครับ
โอ้สามหมื่นเจ็ดพี่น้อง ห้อยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ ถึงง้อเหล่
ร่องได้ครับ
ง้อเหล่ สามหมื่นเจ็ด โอ้ขามันบักไงแม่แข้งขา
หาค่าน้ำมันรถได้
โอ้ยมันหนัก
สี่พันอุดเอาสี่พัน สี่พัน
ต้องสี่พันนี่ พ่อขายเนี่ย
พอขายมันได้ไหมเอาไปเปลี่ยน
เอาสองร้อยไป
สี่พันสองเออเออน้องกันอะไรเลี้ยง สี่พันไหนกิน จังยับ
สามสิบเจ็ด
กระดักกระโดด
เพิ่นให้สี่พัน
เชี่ยในความมันแซงเจ้าดอก
พี่น้อง
เอาได้ห้าร้อยเลยเอาขายเลยเอาขายเลย
ซื้อหกพันเพิ่นว่าของเพิ่น อย่าเอาเอ๋เด้อเพิ่นว่า เบิ่งแน่พี่น้องแข้งขามันไหม แต่มันเป็นเหลี่ยมมัน นี่หนอ
มาแล้วกันเราบอกหยอก
พ่อขายหำ บ่รู้บ่รู้ได้อยู่บ่ได้สิบ่หลายแต่ยามันก็แบ่งกันไปนะ
อยู่หันละอยู่หันละ
สามสิบเจ็ดเพิ่นห้องพี่น้อง สามหมื่นเจ็ด แต่ว่าเขาเจ้าต่อรองก่อนจะบ่รอดบ่รอดได้ห้อยหรอกพี่น้อง
ห้าร้อย ห้าพันห้า เสียงต่ออยู่
เขาเจ้าต่อรอง
ขายขายอยู่เนาะ
ถ้าตัวได้งามๆได้เขามาตลาดนะห้อยเขาเจ้าก็จ้องอยู่พี่น้อง เพิ่นจะได้สามสิบเจ็ดจะได้ห้อยให้สามสิบสี่ นี่พี่น้อง ได้กันแล้วล่ะพี่น้องได้กันได้กันแล้วได้กันประมาณสามสิบสี่สามสิบห้าแล้วพี่น้อง
มันก็บ่ได้หยังตัวครับมันก็รู้ตัว ละห้าพันร้อยละครับ
โอ้ซ้ำหนึ่งเอารถ มาสวยพอเนาะ
ห้าพันร้อยดิ เอาพันหนึ่งเอาพัน
ห้าพันร้อย
เอาพันเดียว ห้าร้อยบ่ได้
นี่เขาเจ้าซื้อต่อเห็นบ่ หลังจาก
คือบ่มาเบิดทั้งลูกทั้ง
หลังจากผู้
อย่าเมาหน้าตานะ
หลังจากได้ห้อยซื้อไปหาพันเขาก็ซื้อต่อ
พันหนึ่งเอาพันหนึ่ง
เป็นสามหก
เอาเจ็ดพันก็ซื้อเลยครับ
เก้าร้อยหนึ่ง
จับเสือกเมื่อกี้นี่ได้กำไรพันหนึ่งพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเขาเจ้าต่อรองกันเขามันตลาด ผู้ผู้หามาเนี่ยบ่ได้หลายเท่าผู้จับอยู่ในตลาด ผู้จับอยู่ในตลาดแป๊บเดียวได้กำไรเป็นพันพี่น้อง สามสิบห้ากับร้อยหนึ่ง เพิ่นก็ไปขายสามสิบหกบาทกำไรพันหนึ่ง ครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันอังคารพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านนาล้อมเด้อพี่น้องเด้อบ้านนาล้อม ตำบลต้นพึ่งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง มื้อนี้งัวก็ค่อนข้างจะมีแน่จักหน่อยแล้วพี่น้องเขาเจ้าเริ่มเอางัวเข้าตลาดแล้ว แต่ว่าราคางัวก็ยัง ส่งๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังอ่อนอยู่ ช่วงนี้ราคางัวก็อย่าอ่อนแห้งอยู่พี่น้อง ผู้ใดมีงัวมีควายก็จะเผาขายพี่น้องตึงไว้ก่อนพี่น้องตึงไว้สักก่อนเด้อเกษตรกรเฮา เพราะว่าได้ยินข่าวว่าทางรัฐเพิ่นมีโครงการ โคล้านครอบครัวอยู่พี่น้อง โคล้านครอบครัวล้านครอบครัวครอบครัวละสองตัวนี่ มีการซื้อขายงัวพวกงัวกันอยู่ ภายในประเทศนี่สองล้านโตเลยพี่น้อง ถ้ามีคนซื้อหลายงัวมันก็ราคางัวมันก็ขยับขึ้น เพราะว่าเพิ่นมีโครงการให้ ประชาชน อัน ซื้องัวไปเลี้ยงครัวเรือนละสองตัว คือได้เงินจากรัฐบาลพี่น้องรัฐบาลเพิ่นให้เงินมาปล่อยกู้ให้กู้เงิน ทุนยืมเงินยืมเงินไปซื้องัวเลี้ยงบ่มีดอกภายในสี่ปีครอบครัวหนึ่งบ่เกินสี่หมื่นบาท แต่ว่าผู้ที่ ผ่านทางคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านเงินที่ผ่านเข้ามาในกองทุนหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านบริหารพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดที่ได้ ที่ได้เงินมาซื้องัวนั่นก็ต้องเป็นสมาชิกของเงินล้านนะพี่น้องเด้อเงินสมาชิกกองทุนหมู่บ้านนะอันนี้อันได้เป็นสมาชิกก็สามารถ กู้ยืมได้พี่น้อง เพิ่นว่าเริ่มโครงการในเดือนเดือนตุลา วันที่หนึ่งตุลา เริ่มโครงการ หาซื้องัวได้พี่ใดพี่ใดมีงัวก็จะเผาขายออกพี่น้องตึงไว้ก่อน ถ้ามันถือแห้งก็ตึงไว้ก่อน รอเดือนตุลาเขาเจ้าสิออกหาซื้องัว คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านจะออกเลาะซื้องัวซื้อควาย ให้สมาชิกเลี้ยง งัวมันก็สิราคาขยับขึ้นจะเผาขายถิ่มขายเสียเด้อพี่น้องเด้อ
มันละขยับอยู่บ่
โครงการตุลาแล้วจะมีโครงการโคครอบร้านครอบครัวนะ ถ้ามีรัฐบาลมาซื้อซอยนี่มันควายมันงัวมันสิราคาขึ้นหมดเด้ นี่พี่น้อง เริ่มหนึ่งตุลาพี่น้องเริ่มหนึ่งตุลา ผู้ใดมีงัวก็กักไว้ก่อนเลี้ยงไว้พี่น้องเลี้ยงให้มันอ้วนน้ำงามไว้ไว้ถ้าขายช่วงเดือนตุลาเด้อพี่น้องเด้อ หาพี่น้องมาเมื่อนี้สิพาเขามา สอบถามราคา ราคางัวพี่น้อง อันนี้แม่ลูก แม่ลูกของไผล่ะนี่ เจ้าของบ่อยู่เนาะ งัวไทย
มันมันมันนั่นคักมันแห้งคัก
งัวพื้นเมืองพื้นเมืองพี่น้อง
บอกตรงๆมันบอกบ่ได้เลยคือมันนั่น ขึ้นมันหลาย
เจ้าของบ่อยู่ เขาไผล่ะแม่ลูกนี่ ของหนูเนาะ จักบาทล่ะ ราคาสี่หมื่นสาม ราคาสี่สิบสามงัวอันแม่ลูกเลยเนาะ ลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ล่ะ โอ้ลูกแม่อย่างดีพี่น้อง ลูกแม่ ลูกออกสีเหลืองราคาสี่สิบสาม แม่มันสมหน่อยไปนี่ โอ้แม่สมแล้วเนาะ
หัวแม่ลูกไฟน้อหัวลาดกินนมจ้ะ
แม่ก็ แม่ก็สมแล้วเรียบร้อยพี่น้อง สมได้ยังมือล่ะ ตุลาเนาะ พี่น้องคุณว่าสมแต่เดือนตุลายี่สิบเอ็ดตุลา สมอเมริกาไว้พี่น้อง ตุลาแต่หลายเดือนแล้วเนาะ ราคาอยู่เท่าไหร่ก็
สี่สิบสาม
ราคาสี่สิบสามราคานี่ต่อรองได้
จ้า
ห้องห้อยห้องอัน
ต้อย
ของห้อยต่อย <laughs> ของห้อยต่อยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นพี่น้องนี่ลูกเพิ่นนี่ ลูกเพิ่นพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นของมันหรอกเนาะ
อันนี้บ่แม่น
บ่นึกว่ามันแม่นตัวตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่นี่เด้อพี่น้องเด้อ สี่หมื่นสามพี่น้อง สี่หมื่นสาม ราคาต่อรองเอา แม่ลูกพี่น้องลูกตัวแม่ ของหอยต่อยทั้งดงคำโพพุ่นล่ะ จักบาทละนี่ราคาเพิ่น
ตัวนี้บ่ครับ สามพันห้าครับสามหมื่นสามพันห้าร้อย
โอ้สามหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
อันมุ่นก็แม่นราคาเดียวกันบ่
แม่นครับราคาเดียวกัน
โอ้
ต่อได้ต่อได้เบิดมือ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะ
ครับ
สายเล่พี่น้องสายคุณ นี่ก็แม่น
แม่นครับ
ราคาเดียวกันเบิด
ใช่เดียวกัน
โอ้ราคาเดียวกันพี่น้องนี่ก็แม่นเนาะ จักตัวมาทั้งเบิดมือนี่
ประมาณสิบ สิบเจ็ดตัวครับ
สิบเจ็ดตัว
ขายไปหลายตัวแล้วขายไปเกือบสิบแล้ว
โอ้ ขายไปเกือบสิบเลยยังอยู่นี่เนาะ ราคาสามหมื่นสามพันห้าร้อย มาแต่ใส่เนาะ
น่าจะร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเนาะ
แม่นครับ
ห้อยยังซื้อ
ห้อยวาดครับ
ห้อยบาทไม่เบอร์โทรบ่เนาะโทรติดต่อ
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
สองแปดสี่
สองแปดสี่ ห้อยวาดเนาะ พี่น้องเพิ่นมี หัวเล่พี่น้องสายคุณมีแต่เล่อย่างเดียว ราคาตัวละสามหมื่นสามพันห้าร้อยอันมูนั่นดิสองตัวนั่น
หมู่นั่นสามหมื่นหกพันห้าร้อย
โอ้สามหมื่นหกเนาะมูนี่เนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่าใส่ใหญ่ขึ้นจักหน่อย ใส่ใหญ่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยนี่พี่น้อง อันนี้ก็คือกันพี่น้องราคาเดียวกัน สามหมื่นหกพันห้าร้อย เป็นงัวเลยพี่น้อง นี่ก็แม่นคือกันพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันซุ่มนี่เพิ่นขายแล้วพี่น้องนี่ อันหมู่นี่ เป็นใส่น้อยเล็กน้อย อันซุ่มนี่ เพิ่นขายล่ะ เพิ่นลงมาจากร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นมาขายอยู่ตลาดอัน บ้านนาล้อมนี่ล่ะ เป็นงัวสายเล่สายคุณผู้ใดยังหางัวสาย คุณอยู่ก็ โทรมาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยง
อืม
งัวหน่อยงัวลาดเด้เนาะ
ก็บ่ลาดปานใดดอก
ราคาละราคาเท่าไหร่ล่ะ
จะได้หมื่นกับห้าร้อย
หมื่นกับห้าร้อย ราคาห้องไว้ซื้อมันนี่
เออ
ยังต่อได้อีกเนาะ
เออได้น้อย
ต่อได้อีกส่งพร้อม พร้อมส่ง
คือ ผมส่งอยู่
พร้อมส่งเด้อพี่น้องเด้อหมื่นกับห้าร้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบกิโลลงมานี่บ่
เออ
มันก็ส่งไกลแท้
ไว้มันซื้อแพงอยู่เนาะ
โอ้ซื้อแพง <laughs> หมื่นกับห้าร้อยเนาะห้องห้อยสิทธิ์เนาะเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์ห่วยมันหลายเบอร์เดียวคือกันเด้อ
โอ้เอาเบอร์หลายเบอร์พร้อมบ่
ศูนย์แปดโอ้ยบ่ได้เว้าหลายมื้อเลยลืมมัน
โอ้ยบานนี่ปานคือหาเลขที่ซื้อเลขบาน
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
แปดเก้าหนึ่งสี่
แปดเก้าหนึ่งสี่พี่น้อง
อืม
เบอร์ไม่หรือจำว่าจำว่าขั้นใดจำขั้นใดได้สนิทพี่น้อง ห้อยซิดห้อยซิด
มือ มือนั้นได้ขายดิ
อืมผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ป่ะ
เป็นงัวแม่เนาะงัวแม่พี่น้องอันนี้เล่ไซส์คุณ
เฮ้ยตายคน
ไซส์คุณ ยังน้อยอยู่เนาะ
ยังน้อยอยู่เศร้าไป
แปดแปดเดือนบ่อยู่เพิ่น
แปดเก้าเดือนนี่ละ
เก้าเดือนเนาะ อายุเท่าไรอันราคาอยู่เท่าไร
ราคาเก้าสามห้าร้อย
เศร้าสามกับห้าร้อยพี่น้อง สายเล่สายขุนเนาะพี่น้องเด้อ เศร้าสามห้าร้อยหรืออีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่อันนี้เป็น งัวไทยพี่น้อง งัวเนื้อ
ตัวเนื้อสิบสี่ห้าร้อย
โอ้เศร้าเออสิบสี่เนาะ
สิบสี่ได้ตัวนี้มอ
หมื่นสี่ห้าร้อยพี่น้อง เป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นการเป็นงานแล้วโทรมาหลบพี่น้องมาต่อรองห้อยห้อยลิตรเนาะ
ห้อยลิตรบ้าลิตร
เบอร์โทรเขาเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
สี่สามสองแปด
สี่สามสองแปดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหลบพี่น้องมาต่อรองเอาเป็นงัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อ
เอาแม่แก้ว
งัวเนื้องัวเนื้อ แม่พานลูกเลยเนาะ มันเสื่องเลยวะนี่
หมดจักครับยังอีดอก
โอ้ เป็นแม่พานลูก
ลูกตัวนึง
มันมีตำหนิยังเนาะ
บ่ครับ
เพิ่นว่าได้ลูกนึงแล้วว่าซั่น เป็นงัวแดง แข้งดำ แข้งดำเครื่องเครื่องบ่ดำไปได้เนาะ เป็นงัวเครื่องอม แต่ว่าหันบ่ได้เสื่องเลยเนาะ เป็นงัวทองว่างพี่น้องราคาอยู่ที่สามสิบ
แปด
สามหมื่นแปดราคาบวกเขาส่งเราไปนี่
ต่อรองได้ครับ
โอ้ยังยังต่อรองได้นิดนึงเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นว่า สามหมื่นแปดต่อรองได้หน่อยนึง ให้โก้เลยเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดห้อยโก้ทั้งทั้งโคนพี่พี่น้อง มาจากตัวแล้วมั้งนี่ มาสองตัวเนาะ อันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวผู้ครับ
โอ้ผู้ตัวนึงพี่น้อง
เซาซีครับ
สายขุน สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่เด้อพี่น้องเด้อราคาต่อรองได้อยู่ ห้อยโก้ห้อยโก้ผู้ใดสนใจแล้วโทรเขามาต่อรองเอาพี่น้อง เป็นงัวไทย งัวไทยงัวโคมพี่น้องแม่ลูกลูกผู้ ลูกยกโตเลยเหรอลูกมันนะ
ประมาณสองตัวครับ
ลูกได้สองเลยเนาะ
ครับผม
เป็นงัวไทยงัว พื้นเมืองเฮาล่ะพี่น้องราคาอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ
ห้องสองหมื่นครับห้องสองหมื่น
สองหมื่นเนาะราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์ครับ
แปดหนึ่งสามศูนย์พี่น้องห้อยโลดห่างโลดทั้งทั้งคนเด้อพี่น้องเด้อ ถึงงัวแม่ลูกงัวไทยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่ง ราคาสองหมื่นเพิ่นว่าต่อรองเอาพี่น้อง แม่ลูกกันเจ้าเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ของห่างโลดเพิ่นว่าราคาเศร้าสาม เป็นลูกแรกบ่
ลูกตัวที่สอง
ลูกที่สองคือกันลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกสองลูกผู้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวผู้ ราคาเศร้าสาม
ครับผม
ราคาเศร้าสามหาร้อยพี่น้องราคาต่อรองเอาห้องห่างโลดเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์เมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเจ้าเดียวกันผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาโลดพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเอา เศร้าสามหาร้อยพี่น้อง ราคาห้องไว้ซื้อดอกคนต่อได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อค่าสี่สิบเก้าเพิ่นว่าแม่ลูกแม่บอกไงหนึ่งพี่น้อง
ลูกเก่งนี่ขนาด
โอ้ลูกจักตัวเหรอ ลูกสองพี่น้อง เครื่องดำอย่างดีเพิ่นเด้อพี่น้อง ลูกก็ลูกแม่เนาะ
ลูกซุปเปอร์แมน
โอ้ลูกซุปเปอร์แมนพี่น้อง แม่นี่สูงร้อยสี่พี่น้อง
ครับประมาณร้อย
ร้อยสี่ร้อยสี่สิบพี่น้องราคาสี่สิบเก้า
ห้องสี่สิบเก้าครับ
ราคานี่ต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อีกครับ
ของห่างเจ๊เนาะ
ครับผม
เบอร์เด้บ้านนี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสามเก้าครับ
หนึ่งเจ็ดสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง งัวเลี้ยงไปไปไป ลูกก็ลูกตัวแม่ย่างดีแม่บางใหญ่พี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อของห่างเจ๊พี่น้องทั้งวาริชภูมิ ขายดีพี่น้องเพิ่นเอามามาจากร้อยเอ็ด เขางัวมาเกือบเช้าขายเกือบเบิดพี่น้อง งัวเล่ ขายเล่ขายดีอยู่